ฝากติดตามด้วยครับตัวนี้ เจ้าจอมเทียน ลูกชายพ่อรุ่งเพชรทับจริงมานะครับตัวนี้ ตัวนี้เจ้าจอมเทียน อยู่ที่สโมสรครับตอนนี้อยู่ที่สโมสรลูกชายรุ่งเพชรนะครับ บางส่วนก็ ไปประจำการอยู่ที่ภาคอีสานก็เกือบยี่สิบตัวแล้ว ในวัยสองปีเจ้าจอมเทียน เต็มที่เลยวันนี้อัดแผงโคล่าให้เต็มที่เลย เจ้าจอมเทียนฝากติดตามด้วยนะครับ ตัวนี้ทับจริงมานะครับเจ้าจอมเทียน เด็กชายที่ติดอ่าง ชอบเอาขาแช่อ่างเด็กชายที่ติดอ่างครับเจ้าจอมเทียนในวัยสองปี วัยสองปี เดี๋ยว ดูอีกมีหลายตอนนี้อยู่ที่นี่สามตัวครับ รุ่นอนุบาลคลอดใหม่ก็มีเยอะครับเดี๋ยวจะไลฟ์สดให้ดูนะครับเดี๋ยวจะไลฟ์ให้ดู เดี๋ยวจะไลฟ์ให้ดูนะครับถ่ายเป็นวิดีโอไว้ก่อนเอาทีละตัว